สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะแนะนำการวัดระยะ การตั้งค่าปริซึมและการเซตศูนย์นะคะ ของกล้อง Total Station Trimble รุ่น M3 ค่ะ ค่ะจากนั้นนะคะให้กดแถบรูปกล้องนะคะ บริเวณด้านขวาของหน้าจอนะคะ ค่ะในหน้านี้นะคะก็จะให้ทำการเลือกหมวดการวัดนะคะ STD จะเป็นการวัดระยะทางแบบปกติค่ะ FSTD เป็นการวัดระยะทางแบบหยาบ TRK เป็นการวัดระยะทางแบบต่อเนื่อง Level นะคะจะเป็นการตั้งค่าระดับอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ DR นะคะจะเป็นการเลือกวัดระยะแบบไม่ใช้เป้าปริซึมนะคะ เลเซอร์ค่ะก็จะเป็นการเปิดเลเซอร์ชี้เป้านะคะ ค่ะ แล้วก็ Track Light นะคะ เป็นระบบแสงช่วยเล็งแนวนะคะ แล้วก็ Survey Basic ค่ะ เข้าสู่หน้าต่างการวัดนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ กดเข้าที่ Survey Basic ค่ะ ในหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นการตั้งค่าอุณหภูมิความดันบรรยากาศนะคะ ค่ะ จากนั้นกด Accept ค่ะ ค่ะ หน้านี้นะคะ ก็จะแสดงข้อมูลการรังวัดต่างๆนะคะ HA นะคะ จะเป็นค่ามุมองศาราบค่ะ VA เป็นค่ามุมองศาดิ่ง SD นะคะ เป็นค่าระยะทางลาดค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะทำการตั้งค่าชนิดของเป้านะคะ โดยกดเข้าที่แถบสัญลักษณ์ปริซึมด้านล่าง แถบตัวกล้องตรงนี้นะคะ ค่ะ Target 1 นะคะ จะเป็นการเลือกยิงกับปริซึมค่ะ ส่วน Target DR จะเป็นการเลือกยิงแบบไม่ใช้ปริซึมนะคะ ค่ะ จากนั้นให้เรากดเข้าที่ Target 1 นะคะ เพื่อตั้งค่าความสูงกับตั้งค่าหน้าเป้าปริซึมค่ะ ช่องแรกนะคะ จะให้เราทำการใส่ความสูงของตัวเป้าปริซึมนะคะ ส่วนช่องที่ 2 ค่ะ จะเป็นการใส่ค่าหน้าเป้านะคะ ว่าเราใช้หน้าเป้าอยู่ที่เท่าไหร่ อย่างอันนี้เราจะกำหนดไว้ที่-30 มิลลิเมตรนะคะ ค่ะ เมื่อเรากำหนดค่าหน้าเป้าเรียบร้อยนะคะ ให้กด Accept ค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะทำการเล็งกล้องไปยังจุดที่เราต้องการจะวัดระยะนะคะ แล้วก็ทำการเปลี่ยนหน้าเป้าเป็นแบบ Target DR ค่ะ ไม่ใช้เป้าปริซึมค่ะ จากนั้นนะคะ ให้กด Meet ค่ะ ค่ะ ตัวกล้องก็จะคำนวณค่าระยะออกมาให้นะคะ SD ค่ะ จะอยู่ที่ 7 เมตรกับ 53 มิลค่ะ ค่ะ ถ้าเราต้องการที่จะเรียกดูค่าระยะอื่นๆนะคะ ให้กดแถบสีเทาที่ด้านหน้านะคะ ค่ะค่าระยะ ราบก็จะ แสดงผลให้เรานะคะอยู่ที่ 7 เมตรกับ 15 มิลค่ะ ส่วนค่า VD นะคะจะไม่ได้แสดงขึ้นให้เรานะคะ เพราะว่าเราไม่ได้กำหนดค่าความสูงไว้ค่ะ กดอีกหนึ่งครั้งนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นค่าพิกัดให้เรานะคะ ค่ะจากนั้นนะคะ ถ้าต้องการจะเซตศูนย์นะคะ ให้กดเข้าที่ zero ค่ะ ค่ามุมองศาแนวราบนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นศูนย์ให้เราค่ะ ค่ะการเซตมุมองศาแนวราบนะคะ ให้กดเข้าที่เซตค่ะ แล้วก็กำหนดค่ามุมองศาที่เราต้องการนะคะ ค่ะส่วนด้านล่างก็จะเป็นค่าข้อมูลค่าพิกัดค่ะ จากนั้นกด Enter แล้วก็ Accept ค่ะ ค่ามุมองศาแนวราบก็จะเปลี่ยนเป็นตามที่เรากำหนดนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการใช้งานในเบื้องต้นค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจในตัวกล้องนะคะ สามารถเข้ามาเลือกชมกล้องที่ร้านกล้องสำรวจระยองได้นะคะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะที่เบอร์ 033-013-494 ค่ะ หรือจะ add ไลน์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะที่ @ryi99 ค่ะ และฝากติดตามคลิปอื่นๆของพวกเราด้วยนะคะ ที่ช่องทางเพจ Facebook กล้องสำรวจระยองค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ